สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพบกับ jk kik กันเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าวันนี้จะเป็นเรื่องอะไร เราต้องมาดูกัน มือใหม่แต่งหน้าแล้วพลาด แก้ไขได้อย่างไร ก็คืออยากจะบอกว่าใครเล่าที่จะเกิดมา perfect ทุกอย่างมันก็ต้องมีผิดพลาดมีอะไรกันบ้าง อย่างเช่นการแต่งหน้าก็เหมือนกัน ใครจะแบบแต่งหน้าครั้งแรกแล้วมันไม่เคยพลาด ไม่เคยมีจุดไหนที่พลาดเลยเป็นไปไม่ได้ มันก็ต้องเลอะมันต้องมีพลาดบ้าง แต่ว่าวันนี้เราจะมีข้อแก้ไขกันค่ะ ถ้าเกิดอย่างแรกเลย ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่แบบว่าทารองพื้นหนาเกินไปเราจะแก้ไขอย่างไร ถ้าเกิดว่าเราจะแก้ไขก็ให้ใช้สเปรย์น้ำแร่ฉีด ถ้าใครไม่มีสเปรย์น้ำแร่ก็ไม่เป็นไร ให้ใช้ฟอกกี้ใส่น้ำสะอาดแล้วก็ฉีดให้ทั่วใบหน้านะคะ จากนั้นให้ใช้พัฟฟองน้ำ พัฟฟองน้ำคือมันจะเป็นแบบว่าพัฟธรรมดาเอาง่ายๆ เกลี่ยรองพื้น ที่ลงไว้เนี่ยให้ทั่วก็คือเหมือนกับเราเหมือนกับฉีดน้ำแร่แล้วมันก็เหมือนกับทำให้ ไอรองพื้นที่เราทาแล้วเนี่ยมันเกลี่ยได้ง่ายมากขึ้น ก็เกลี่ยให้มันแบบออกไป ให้มันไม่หนาหรือว่าพอหน้าแห้งเนี่ยก็พอไม่แต่งหน้าขั้นตอนใหม่ได้เลย ก็คือมันจะไม่หนาเกินไปแล้ว ก็คือเราเกลี่ยให้มันเข้ากันได้แล้ว อย่างที่สองเขียนคิ้วเข้มเกินไป บางทีเนี่ยโอ้โหเขียนแบบเข้มอย่างกับนางยักษ์เลยอะนึกออกปะแบบไปกด หรือว่าบางทีใช้สีดำมันก็ไม่เหมาะกับหน้าเราอะไรอย่างเงี้ย ก็หยิบมัสคาร่าสีทองมาค่ะ มัสคาร่าสีทองหรือว่าสีน้ำตาลทองมาปัดทับคิ้วเลย สีคิ้วเนี่ยจะดูอ่อนลงทันที ก็คือว่ามัสคาร่าเนี่ยมันมีหลายอย่าง ถ้าเกิดว่า มันจะมีมัสคาร่าสำหรับแต่งคิ้วอยู่แล้ว หรือว่าถ้าเกิดว่าคุณมีมัสคาร่าที่แบบว่าคุณเนี่ยไม่ใช้แล้ว หรือว่ามันเป็นสีน้ำตาล หรือว่ามันเป็นสีอ่อนกว่าคิ้วคุณเนี่ย เดี๋ยวจะให้ดู ก็สามารถที่จะ ลงได้เลย แป๊บนึงนะ เดี๋ยวหาก่อน นี่เจอแล้ว แต่ว่ากิ๊กใช้ของถูกๆ กิ๊กเป็นคนที่ชอบใช้อะไรถูกๆแล้วก็ดีด้วย คืออยากจะบอกว่าปัดคิ้วแต่ละคนไม่ค่อยจะปัดกันสักเท่าไหร่ นอกจากว่ามันจะมีงานสำคัญอะไรอย่างนี้ นี่ค่ะ กิ๊กจะใช้ตัวนี้ อันนี้จะเป็นเฉพาะของการปัดคิ้วโดยเฉพาะเลย เพราะว่ามันก็คือซื้อมาเป็นสีคาเมร่า ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากเสียตังค์เนี่ย ก็ลองปัดคิ้ว เอามาสคาร่าที่เราแบบเบื่อแล้ว หรือว่ามันอ่อนลงแล้วสำหรับสีน้ำตาล ก็ลองเอามาปัดได้ไม่เป็นไรนะคะ อันนี้ไม่เป็นไรจริงๆ ต่อไป ถึงไหนแล้วปัดคิ้วเข้มไปแล้ว ลงอายแชโดว์สีเข้มมากเกินพื้นที่ คือพื้นที่อย่างเราเคยดูหนังสือไหมมันจะมีหนังสือสอนแต่งหน้าหรือว่าเคล็ดลับอะไรเกี่ยวกับการแต่งหน้ามันจะมี แบบว่าประมาณว่า 1 2 3 4 step อะไรประมาณนี้ในการลงสี ให้ใช้พู่กันแต่งหน้าด้ามยาวหัวแปรงเล็กค่อยๆปัดฝุ่นอายแชโดว์ที่เกินเนี่ยออกตามต้องการเลย ก็คือเหมือนกับเรา blend ให้มันแบบว่า อ่อนลงหรือว่าใช้สีอะไรก็ได้ สีน้ำตาล สีขาวที่แบบมันกลบสีนั้นได้ออกไป นะคะ นี่มันจะเป็นการที่ดีที่สุด ต่อไปข้อที่ 4 ค่ะ อายไลเนอร์แบบน้ำทาแล้วเส้นมันไม่คมสวยก็คือว่า หรือว่ามันแบบมันไม่เป็นเส้นแบบที่เราต้องการก็คือเราต้องการแบบเส้นที่มันแบบดูดีอ่ะนึกออกปะแต่พอ ทาแล้วว่ามันโยมันแบบจึ๊กจึ๊กคือมันไม่ปื๊ดเลย แต่ว่ามันแบบเอ้ย เลอะเลอะเลอะอะไรอย่างเงี้ยเราควรจะแก้ยังไงซ่อมได้ง่ายๆซ่อมได้อีกทีก็ซ่อมได้ ก็ด้วยการที่ว่าเขียนอายไลเนอร์ให้เส้นมันใหญ่ขึ้นเพื่อที่จะกลบความผิดพลาดเดิมไปเลย กิ๊กก็เป็นเหมือนกัน ก็คือเคยเป็นไหมอายไลเนอร์เนี่ยมันจะมีหลายรูปโอ้ยแต่ตอนนั้นกิ๊กวาดรูปอายไลเนอร์ให้ดูแล้วแต่ว่าไม่ได้เอาขึ้นมานะคะอยู่ด้านล่างไม่อยากลงไปด้านล่างแต่ว่า คือมันจะเป็นแบบอยากให้เส้นมันเล็กๆอะพี่พอกรีดไปแล้วอ้ายตรงนี้มันโยขึ้นมานิดนึงไม่เป็นไรเราเริ่มกรีดทับให้มันใหญ่ขึ้นแล้วมันก็จะไปปิดตรงที่มันอะเกินขึ้นมาที่เราทำเลยไว้แล้วก็ปึ๊กไปเลยอย่างนี้นะคะแต่ว่าถ้าผิดพลาดจริงๆสำหรับกิ๊กนะผิดพลาดหรือว่าไม่อยากได้จริงกิ๊กเอาน้ำชุบแล้วแต่งใหม่อะ แต่งใหม่อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าต้องการที่จะเขียนใหม่นะให้ใช้นี่ค่ะ cleanser ลบเครื่องสำอางแบบปากกานะคะหรือว่า cotton bud ที่ว่ามันมีน้ำยา cleanser อยู่ด้วย cleanser เนี่ยก็คือ ที่ล้างเครื่องสำอางนั่นเองก็หยดหรือว่าใส่ cotton bud จุ่มจุ๊บ ทาทาทาใช้ลบความไม่เรียบร้อยของเส้นได้เช่นเดียวกันแค่เกลี่ยบริเวณที่มันเกินออกมารอให้มันแห้งเท่านี้ก็พร้อมที่จะลงอายไลเนอร์ใหม่แล้วก็ได้เลยข้อที่ 5 ปัดมาสคาร่าเลอะใบหน้า คืออยากจะบอกว่ามาสคาร่าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันก็ ยุ่งยากอะคือแบบประมาณว่าเราปัดเสร็จปุ๊บเรากระพริบตาตรงนี้เลอะตรงนี้เลอะอ้าวทำไงล่ะก็ลองรีบใช้ cotton bud ค่ะแต้มมาสคาร่าที่เลอะออกโดยทันทีเลยแล้วก็ใช้พู่กันค่อยๆเกลี่ยใบหน้าบริเวณนั้นเนี่ยให้มันเนียนขึ้นและข้อสุดท้าย ปัดแก้มแดงเกินไป มีวันหนึ่งกิ๊กปัดแก้มแดงมาก <laughs> อยากจะบอกว่าใช้ tint นะคะ จะเป็น tint สีก็คือ เดี๋ยวจะเอาให้ดู tint ตัวนี้เป็นสิ่งที่กิ๊กเกลียดมันมาก มันทำให้หน้ากิ๊กแดงแป๊ดเลย เอาง่ายๆป้าลบกี่ทีกี่ทีมันก็ไม่ออกอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เชื่อว่าทุกคนรู้จัก tint นี้ อีตัวนี้แหละ เราต้องเขย่ามันนะคะ มันจะเป็นแบบนี้ อันนี้จะเป็นของ Oriental Princess ใครสนใจก็ซื้อได้ แดงจริงๆ อยากจะบอกว่าแดงมาก คือเราก็ไม่รู้ <laughs> แดงแบบลิงอ่ะ ก็คือเราใช้แบบน้ำชุบชุบชุบจนน่าจะเป็นแบบ น่าจะแต่มันก็ไม่ออก อีเนี่ย ดีจริง แต่ว่ามันทำให้รู้สึกแบบเครียดเลย ไม่กล้าใช้อีกเลย ก็คือไม่อยากจะแก้มแดงเป็นลิงน้อย อ่ะ เอางี้ดีกว่า ใครไม่อยากแก้มแดงเป็นลิงน้อย ให้ใช้บลัชออนที่มันสีอ่อนกว่าที่ใช้อยู่ อันนี้มันแดงไหม แดงมากอะเลือกแบบว่ามีประกายมุกปัดทับด้วยก็ได้ ถ้าเกิดว่ามีประกายมุกนะคะ กิ๊กจะใช้ตัวนี้ อันนี้ทุกคนอาจจะคุ้นๆ ก็คือ Skin Food นั่นเอง อันนี้กิ๊กว่ามันจะมี เขาเรียกว่าไงอะพอปัดแล้วมันมีประกายมุกนิดนึง แต่ว่ามันไม่ได้แบบมุกทั้งหมด เดี๋ยวลองปัดดู ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า เพราะกล้องนี้มันไม่ชัด ชอบอะมองเห็นหรือเปล่าไม่แน่ใจ อาจจะมองไม่เห็น มองไม่เห็นหรอก แต่รับรองว่าอันเนี้ยมันมีเขาเรียกว่าอะไรนะ แบบเขามันมีมุกอะลองไปปัดเล่นดูที่เคาน์เตอร์มัน สีเนี่ยมันจะดูอ่อนลงทันทีเลย ถ้าเกิดว่าเราเลือกสีที่มันอ่อนกว่าผิวเรา หรือว่าถ้ารู้สึกว่ามันเกินเยียวยาและมันเกินเยียวยาจริงๆ ให้ใช้ภูกันขนาดใหญ่แต้มแป้ง two way แป้งที่มันแบบเหมือนผสมรองพื้นด้วยก็ได้ แล้วก็นำมาปัดแก้มให้มันทั่วบริเวณที่เราเนี่ยไม่ต้องการมันที่สำคัญนะคะ ให้ใช้ภูกันขนาดใหญ่ ห้ามใช้พับเด็ดขาด เพราะว่าจะทำให้แป้งมันดูหนาไป คือมันจะมีพู่กันที่มันใหญ่มาก ยังไงดี กิ๊กก็ไม่มีแบบนั้นหรอก กิ๊กมีแบบธรรมดา เคยเห็นพู่กันแบบนี้ไหมที่มันจะเป็นเตี้ยๆหน่อยอะ เคยเห็นไหมที่มันจะเป็นแบบเตี้ยๆหน่อย แบบแต่ว่ามันใหญ่กว่านี้แบบเหมือนกับเราต้องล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 งอย่างเงี้ยนะ ให้มันทับไอ้ที่มันแดงๆมากเกินไปให้มันออกไปซะ <laughs> แล้ววันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณนิตยสารสุดสัปดาห์นั่นเองก็ ใครอยากมีเคล็ดลับดีๆมาฝากกันหรือว่าอยากจะมาพูดคุยกิ๊กก็มาที่ Facebook กิ๊กได้นะคะด้านล่างค่ะแล้วไปก่อนสวัสดีค่ะ